ป๋าเทพ โพธิ์งามเปิดตัวสินค้าใหม่หลังประกาศอำลาวงการ ต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนสำหรับป๋าเทพ โพธิ์งาม หัวหน้าคณะโพงามในอดีต มีความสามารถหลายอย่างเคยแสดงภาพยนตร์หลายเรื่อง รวมถึงยังเป็นผู้กำกับและเขียนบทภาพยนตร์อีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ป๋าเทพ โพธิ์งามอำลาวงการถาวร โดยป๋าเทพ โพธิ์งามประกาศยกวัวยกควายถวายวัด หลังตกเป็นข่าวใหญ่ประกาศขายที่ดิน สิบสาม ไร่มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทล่าสุดทางด้านป๋าเทพ โพธิ์งามก็ได้เปิดตัวสินค้าใหม่ขายทอดมันปลา โดยได้ออกมาโพสต์ผ่านเพจอินสตาแกรมส่วนตัวเปียการเทพ โดยได้โพสต์ข้อความแนะนำสินค้าใหม่กับคันเทพ ทอดมันปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทะเลใต้ เนื้อแน่นทอดฟูกินหอมเย้ายวน บอกได้คำเดียวต้องลอง ป๋าเทพจะส่งทั่วประเทศครับกิโลละ สองร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งระบบเย็น หนึ่งร้อย บาท พิเศษ สี่ กิโล เก้าร้อยห้าสิบ บาทฟรี จัดส่งฟรีซเก็บได้นาน สามถึงหก เดือน ทอดไฟเบา นุ่มๆ เด้งๆ ฟูๆ กันไปเลยครับ